สวัสดีกันด้วยครับ มาต่อจาก part ที่แล้วกันเลยกันแล้วกันครับ ตอนนี้ก็คือผมตายไปที่เรียบร้อยครับ แล้วก็ของก็หล่นหายไปหมดเลย แล้วเสร็จแล้วผมก็ไปลุย dungeon พอดีเมื่อสักครู่ผมไปทำทาง dungeon นิดนึงครับ แล้วผมก็ไม่ได้อัดคลิปก็ขออภัยด้วยครับ ให้ดูไม่ได้อัดคลิปให้ดู พอดีผมไปทำทาง dungeon ครับ ปรากฏขุดไปเรื่อยๆแล้วก็บรรลุธรรมแล้วแม่งลงไปตรงลาวาเดี้ยเลยครับ บุบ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 บุงบุงบุงแล้วก็ตายครับ เครียดจริงๆ แล้วก็ของหายไปหมดเลยครับ ตอนนี้ก็เพิ่งไปขุดไม้มาเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอ้ย ตอนนี้ยังไม่รู้จะต้องทำไงต่อดี ก็คงต้องเป็น จอนชาวไร่ไปก่อนก็แล้วกันครับ ตอนนี้เราแค่ต้องมีอาหารตุนก่อน แล้วก็ค่อยไปขุดไม้มาเยอะ แล้วก็ค่อยไปขุดไอ้บ้าๆไอ้อะไรนั่นน่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยเอามา ไอ้นี่ครับ เตรียมพร้อมให้เรียบร้อย นี่อันนี้ก็เพิ่งทำมาใหม่สดๆเนี่ยครับ เนี่ยค่อยไปขุดหินหยาบมาครับ ไปขุดหินมา เสร็จแล้วก็ ค่อยเอามาทำเป็นพวกอีเตอร์ หรือว่าอะไรต่างๆ เสร็จแล้วก็ค่อยไปลุยกันเลยครับ แต่ตอนนี้ไม่ไหวละ ตาย ไม่ไหวตาย ตายหลายรอบเกิน แต่เราต้องอย่าท้อ เอานี่มา เอาไป แล้วก็เอามา แล้วก็เอาไป วาง อย่าเพิ่ง วาง วางแมงเลย โอเคครับ เอามา โอ้ my goodness ของหายหมดเลย มันช่างโหดร้ายจริงๆโลกนี้ ของครบแล้วล่ะ โอเค อันนี้ก็เอาเก็บไว้ เก็บไว้ อันนี้ก็เอามาทำเป็นนี่เลยก็ได้ครับ อึบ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 อ๋อ มันมีแค่นี้ ลืมไป เอาขนมปังมา เก็บไว้ อันนี้มา เก็บไว้ โอเคครับ เอาง่ายคือของผมหายหมดเลย อะไรก็หาย อะไรก็หาย หาย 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 หายหมดเลย โอ้ย ก็คงต้องรอยันเช้าครับ ข้างบนผมก็ ไปแงะบ้านด้วย สวัสดีครับ โอเคครับ พอดีครับ แต่ตอนที่กินหมดแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีนะครับ ครับ สวัสดีครับ โอเคครับขออภัยด้วยเมื่อกี้ไปคุยโทรศัพท์มาครับมีคนโทรมาครับ พอดีบอกว่าอย่าลืมกินข้าว โอเคครับช่างมันเถอะ ผมก็ต้องแอบออกจากบ้านกันแล้วกันไปนิดนึงแล้วก็ไป หาทำอะไรเพิ่มเติมนิดนึงครับ ก็น่าจะโอเคอยู่แหละ โอ้ไม่น่าจะเชื่อไปตกลาวาตายโอ้โหโคตรขายหน้าเขา ทำไปได้ตกลาวาตาย ไม่ไหวเลยเรา ตอนนี้ก็มาลักลอบขุดไม้ไปก่อนก็ได้นะครับขุดไม้ข้ามประเทศ <laughs> คนขุดไม้ข้ามทวีปไม่ใช่ละอุ้ยมึงมาอีกแล้วมึงมาอีกแล้วมึงทำกูตายไป100 กว่ารอบละ อีผี ไม่ได้แดกหรอกฮ่าฮ่าฮ่า เวลาทำอะไรต้องคอยระมัดระวังตัวไว้ด้วยครับ เพราะไม่งั้นมันอาจจะเป็นแบบนี้คือจุ๊บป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 ุ๊บไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนนี้ยังไม่มีตัวอะไรขุดต่อ โหโคตรระมัดระวังเลย ไม่มีอะไรแล้วโอเคครับขุดต่อเลย เดี๋ยวจะได้รีบเข้าบ้าน อึบอ่ะอึบอ่ะ เร็วๆหน่อยจะได้เข้าบ้าน เอ้ายังขุดไม่เสร็จ ครับเอ้ยเสียงงี้เสียงงี้เอ้ยเผลอกดทิ้งเฉยเลยตูโอ้โหแม่งบุกมา2ตัวครับ แม่งบุกมา2ตัว ไปเลย ไปเลย สะท้อน damage สะท้อน damage ครับ สะท้อน damage สะท้อน damage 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 อันนี้ก็ดำน้ำบุงบุงบุงเข้าบ้านไปกันเลยกันครับ มีสไปเดอร์แมนลอยมาครับสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนแกอย่าไปสนใจมันครับเราพยายามอย่าไปมองมัน เอาเฮียแล้วไงมันดักอยู่ข้างหน้าก็ลักลอบ นั้นเรานักว่ายน้ำระดับโลกนะต้องเข้าใจ ค่อยๆค่อยๆโอเคอย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็น อย่าให้มันเห็นโอเคค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปอย่าไปมองมันอย่าไปมองมันโอเคครับ ตอนนี้มันมองไม่เห็นเราเราก็อย่าไปมองมัน อย่าลอยสัตว์เกียร์มาเข้าบ้าน อึบอึบ อึบโอ้ยแมงลอยมาแล้ว2ตัวแล้ว โหสงสัยมันเปิดประตูรอครับปิดโหโอ้ยโอเคครับเข้ามาได้เรียบร้อยแล้วฮ่าฮ่า ตอนนี้ก็ รับรอบ ลักลอบค้าขายค้าไม้ลักลอบค้าไม้ไม่ใช่ค้าขาย แล้วก็ลักลอบค้าไม้เรียบร้อยค้าไม้ไม่ใช่ค้าไม้ ค้าไม้มันต้องอย่างนี้ เสียงพากไปหมดแล้ว ไม่ไหวเขาเรียกตื่นเต้นจัดตรงเลยต้องรีบพูดอย่างเมามัน เกี่ยวตรงไหนวะ อย่าเพิ่งครับตอนนี้ขอขุดอะไรก่อน ขอเสริมบ้านใหม่ก่อน เอาเฮียลืมไปมันขึ้นได้มันขึ้นได้โอ้โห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 ไปไกลไปไกลไปไกลไกลอุดรูก่อนอุดรูอุดรู อุดรูโอ้โห โอ้โห เกือบไปเลยครับมัวแต่มือลอยครับ เกือบ มัวแต่มือลอยครับเมื่อกี้ เราเกือบตายมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เราก็ยังรอดมาได้ครับเพราะพวกซอมบี้บ้านนี้มันโง่เกินไปฮ่าฮ่า อึ๊บอุ้ยใครมาทุบบ้านด้วยอีก ไม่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 เราไม่มีแขกรับเชิญเราไม่ต้อนรับใครเราไม่ต้อนรับใคร เราไม่ต้อนรับใคร เจ็บเลเวล เมื่อกี้ยินเสียงอุ้ยนี่ไงกูว่าแล้วตัวอะไรแม่งลอยมาโอ้โหยิ่งกว่าสไปเดอร์แมนครับ ไม่ไหวต้องเสริมบ้านแล้วล่ะรู้สึกมันกระโดดได้ขนาดนี้ก็โอ้โหโคตร impossible เลย โอ้ยมันเยอะขนาดนี้วะ ไม่ไหวแล้วครับเสริมบ้านก่อนละเสริมบ้าน มันมาเยอะขนาดนี้วะ ทุกทีมันก็ไม่เคยมาเยอะขนาดนี้เต็มที่ก็ 3-4 ตัวดักรออยู่หน้าบ้าน คราวนี้มันเยอะเกินไปครับ นั่นไงกูว่าแล้ว มาทุบบ้านอีกแล้วครับ มีแขกรับเชิญไม่มาครับไม่ได้ร่วมไอ้นี่มาครับ มาบุกบ้านเรา โอ้โห เยอะจังมึง เยอะไปไหน Headshot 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 ไปตายซะไปตายซะ ไปตายซะเอาเฮ้ยพังละพังละพังละมันพัง มันพังงั้นเราปิดก่อน อู้มันเยอะขนาดนี้วะ เยอะเกินไปครับพี่ พี่มากันเยอะเกินไป ผมยังไม่ได้รับเชิญมาเข้าบ้านเลย เรากระโดดขึ้นแม่งเลย ครับ เขามากันเยอะเกินไปครับเรายังไม่ได้รับเชิญ โอ้มันมาทุบประตูอีกแล้ว ขอเศษตังค์ในแถวนี้ ไม่รับเราไม่รับเราไม่รับเขา เอามา2 อันเลย ตอนนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับ เก็บของให้หมด เราต้องถือแต่ดาบครับตอนนี้ ระวังนี้แหละตืดตืดอือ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  ปิดโอเคครับเข้าบ้านก่อนเข้าบ้าน เข้าบ้าน โอเค ใจดีไว้ หายใจอีกรอบอีกรอบ ไปไกลจากบ้านช่อไปไกลมาประท้วงอะไรหน้าบ้านเนี่ย โอ้ย โอ้ยอย่ามาจะ ไป มาประท้วงอะไรหน้าบ้านตัวเนี้ยไป ปิดแล้วระวังนี้รีบขึ้นบ้านก่อนแล้ว เช็คดีมันอยู่ตรงไหนมั่ง โอ้โหทำไมมันต้องมาขออะไร ซ้อๆอยู่ข้างบ้านเนี่ย พี่แกแม่งลอยมาเลย จะบวกใช่ไหมจะบวกใช่ไหมอุ้ย Holy shit แล้วคราวนี้จะเข้าบ้านไงวะเนี่ย อุ้ย creeper น้อย creeper น้อยอย่าทำผมเลย ดำน้ำครับดำน้ำดำน้ำ จังหวะนี้ดำน้ำ ค่อยๆลอยขึ้นค่อยๆลอยขึ้นจังหวะนี้เร็วๆๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวบ้านตูพังเดี๋ยวบ้านตูพังเดี๋ยวบ้านตูพังครับเดี๋ยวบ้านตูพัง ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าเล่นอย่างนี้ผมไม่ชอบ จริงๆอย่าเล่นอย่างนี้ผมไม่ชอบ โคตรเกลียดเลยเล่นอย่างเงี้ย มันไม่ดีนะ creeper เราจะขุดลงมาทำไมวะเนี่ย มันไม่ดีนะ creeper ที่มาพังบ้านคนอื่นเล่นแบบเนี้ยกว่าเราจะสร้างบ้านได้นะรู้ไหมมันยากเย็นแค่ไหนมันก็มาเคาะประตูบ้านจัง อย่ามาเคาะเราไม่รับคนเข้า คนเต็มบ้านแล้วมันเต็มตรงไหนวะ ไม่รับคนเข้าบ้านปิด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 เดี๋ยว creeper มาพังบ้านอีก อู้ creeper แม่งอยู่ข้างบ้านเลย โอ้โห ไป เปิดประตูไหมวะมันไปเปิดประตูไหมวะ ไป อุ้ยมันเข้ามาได้ไงวะมันเข้ามาได้ไงเข้ามาได้ไงวะโอ้โหโอ้โหสุดยอดแล้วมันเดินเข้ามาได้ไง ตรงนี้ช่างโหดร้ายขึ้นมากกว่าเดิม มันเช้าแล้วไปเถอะออกจากบ้านผมเถอะ ออกจากบ้านผมเถอะมันเช้าแล้วไปเถอะอย่ามาแถวนี้ บอกไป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 เราเข้ามาได้อีกแล้วมึง ไปเถอะไปเถอะมันเช้าแล้วครับพี่ ผมรับไม่ได้นะครับมันมาเยอะเกินขนาดนี้ โอเคไปตายซะ ไปไปไปมันพังโอ้โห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 ตัวติดไฟตัวติดไฟกลัวไรเดอร์กลัวไรเดอร์ เข้าแล้วไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวบ้านพังครับ ผมได้ยินเสียงเหมือนทรายมันอะไรสักอย่างแต่มัน อย่างเงี้ยตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ตอนชาติปานก่อนแล้วมันเอา โอ้โห โอ้โหโอ้โห ไม่อยู่แล้วตรงนี้เดี๋ยวมันโดน creeper บึ้มบ้าน มาเคาะประตูบ้านทำไมอีกเนี่ยบอกว่าผมไม่รับคนเข้าบ้าน ยังจะมาเคาะกันอยู่อีกไม่เอาไม่เอากลัวไรเดอร์กูกลัวไรเดอร์กลัวไรเดอร์เอ้ยนี่มันเอ้ย สุดยอดนี่มันขวานของผมนี่หว่าเอามาขอคืนขอคืนนะขอคืนเดี๋ยวเพิ่งรอมันเข้ามาก่อนเดี๋ยวรอมันเข้ามา อย่างนี้ก็ กินของก่อนมันฝรั่งทอด ตอนนี้ต้องให้เลือดเต็มก่อน ไอ้เหี้ยมันมาเคาะประตูบ้านเดี๋ยวบ้านมันไหม้โอ้สุดยอดเอาของมาเอาของมา ไป ไปไปไป โอ้มันของเราหายอ่ะ โอ้มันจะเอาไอ้นั่นของผมไปแล้วมันก็ creeper อยู่ไหน creeper ผมต้องรอ creeper มาไกลๆหน่อยมานี่ มานี่มานี่มานี่ ไอ้หนูน้อยอย่ามาอยู่ใกล้ๆแถวบ้านผมมันไม่ปลอดภัยครับ โอเคลองมันออกมาครับจังหวะนี้เดี๋ยวเอา free running อ้อมเข้าบ้านครับ จังหวะนี้แหละ เรามันไม่มองเรา พอมันไม่มองเราแล้วก็อึบอึบ ค่อยๆเนียนไปครับบุ้ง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 ลงไป ครับตอนนี้มองไม่เห็นแล้วละมองไม่เห็นแล้วแล้วก็เข้าบ้านสิครับรออะไรครับรออะไร รออะไรครับรออะไร รออะไรรออะไรโอเคครับ โอ้ วันนี้ก็ไม่ไหวครับงั้นเดี๋ยว part นี้ก็ลาไปเท่านี้ก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับไม่ไหวฝ่าดงอวตารมาเยอะโคตรๆเลย โอเคครับโอ้โห อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่มารับชมคลิปของผม